ทักเข้ามานี่เป็นผู้บ่าวทางใด
หลักๆเลยก็น่าสิเป็นคนไทย
โอ
คนลาวก็มีอยู่แต่บ่หลาย
้อือ
แต่สิเป็นคนไทยหลายกว่า
ๆ โดย
อืม
ๆ ๆ พอสิรู้อายุเพิ่นอยู่บ่ เพิ่นทักเข้ามานี่
อายุมีแต่รุ่นใหญ่เลย <laughs>
<chuckles> ใหญ่ส่ำใดสูงสุดอะ
<chuckles>
มีหกสิบสองปี
โอ้
หกสิบสองปีแล้วก็ส่วนมากมีแต่หกสิบห้าสิบขึ้นไป
อื
แต่
ม อือๆ
มาเช้านี้มีอายุยี่สิบหกปีทักเข้ามา
อ๋อ คือบ่รุ่นน้อยคักแท้เนาะโอ้
<laughs> รุ่น รุ่นน้องบัดนี้เนาะ
ถามเพิ่นว่าเจ้ารู้เจ้าเบิ่งคลิปข้อยจบอยู่บ่ข้อยมีลูกสามแล้ว โอ๊ยข้อยเบิ่งคลิปเจ้าสองรอบแล้ว
เด้
เออ
ย เนาะ เบิ่งอยู่ช่องใดเดะ
สบายดี สบายดี เอฟ ซี ของสาวหล้าน้อยเบิดซุผู้ซุคน บ่ว่าสิอยู่ภายในหรืออยู่ต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลย ป้า มื้อนี้ก็อยู่แคมทางเนาะทุกคนมื้อนี้ ผู้ดีมาเจอสาว อ่า ศรีไวเพิ่นขายของอยู่ทุกคนเลย ปะเข้าไปหาเพิ่นปะ <laughs> ป้าเตะ เจอกันรอบสองคือแบบมาแนวขายเครื่องยังบ่ทันเบิด
อันขายเครื่องเลย
โดยสบายดีเด้
โดยสบายดี
อ โอ้ทุกคนใกล้สิเบิดแล้วบ่นี่
แม่นใกล้สิเบิดแล้ว
อืม
ตอนนี้ว่าสิบสองโมงเนาะเผื่อเบิดนี่ประมาณจักโมงก็ได้
ประมาณหนึ่งโมง
ประมาณหนึ่งโมง
บ่าย บ่ายโมงเบิดทุกคน
บ่ายโมง
โอ้ นมๆมาอุดหนุนซอยเพิ่นแหน่เด้อผู้มีมีแนวกินเนาะ มีหลายอย่างเลยมีข้าวต้มขนมพู้หมักเล่นหมักเพชรก็มี
เจ้าสิเอาหยังล่ะน้อย
ข้อยเอาข้าวผัดเหรอข้อยเจ้าเลี้ยงบ่
โอ้
เอาข้าวผัดเลย
ย เลี้ยงแม่เลี้ยงผู้ใหญ่แม่เลี้ยงตื่มอีกอยู่
อุดหนุน <chuckles> อุดหนุนซอยสาวศรีไวกันทุกคน
ข่อยสิกินหยังวะ
เอาไว้ก่อน
เอาขนมมาให้ลูกบ่มาปุ้มมาเป่าแก้มเป็นพวงเนาะ
แม่นี่ได้กล่องสุ่มเลย
กล่อง
แจกบ่นี่นะ
กล่องสุ่มทางใน
กล่อง กล่องสุ่มเฮ้ย
กล่องสุ่ม <laughs>
มีกล่องสุ่มอีก
มามาซื้อซอยกัน
ลองเบิ่งดูค่ะ เบอเด้อ
กล่องสุ่ม
สักหน่อย
เอาสิล่ะเจ้าสิเอาหยังอะนะ
สาวโสดใจดีมาแจกของมื้อนี้
มาแจกของ
<chuckles>
แจกฟรีแจกฟรีเลย
ประมาณบ่ายโมงเบิดเพิ่นว่าเนาะ
เลย
หลังจากเบิดก็คือพักผ่อนได้บัดนี้เนาะ
แม่นเข้าบ้านเขาก่อน
เออ โดยโดยโดย เป็นจั่งใดสาวศรีไวผู้บ่าวถามหาหลายซ้ำ
<laughs>
มีคนคุยอยู่บ่
ก็ทักมาเรื่อยๆอะนะ แต่ว่ามันก็บ่ได้มีไผมีพิเศษแบบว่านั่นอะนะ
เอออะ
ก็ก็ ตอบเพิ่นอยู่
อืม
ๆก็คือโอ้ลมกันยังธรรมดาอยู่
โดย
ยังบ่ทันเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นให้เพิ่นเป็นแฟน
แม่น
เอาอันนี้บ่น้องเอ้ย
<laughs>
หรือว่าเอาเอา
แม่นแหละ
จะยังบ่ได้อยู่บ่เสมย
อันนี้อันนี้ก็ได้ ยังข่อยสิเอาตัวนี้
โอ้ โพดโพ
โอ้ก็เลือกนี่แหละเนาะว่า
<chuckles> เด้นี่ไข่ห่านนี่เอาได้ไหม
ไข่ห่าน
<chuckles> ยังเหลือถุงเดียว
บ่บ่เอาให้แม่ปุ้งเพิ่นซะเพราะว่าเราเอาให้แม่ปุ้งเอาเว้ย
เอาให้แม่ปุ้งเนาะ เอาแม่ปุ้ง
เออเอา
อา ซื้อให้ข้อยบ่นี่
บ่แล้วจะใจ
<laughs> กำลังสิบอก เอฟ ซี
กำลังดีใจเนาะ
กำลังกำลังสิบอก เอฟ ซี ว่าป้าสาวเมยเลี้ยงว่าซั่นเนาะ
โพดโพเนาะ เออ
อืม ก็ถือว่าเก่งนะ
เนาะ
อือ
เพิ่นว่าหลายหลายคน
ประกบ
บางคนเพิ่นก็บ่ บ่กล้าอยากคุยนำเพิ่นว่า สาวสีไวนี่หาเงินเก่งเพิ่นว่า
<laughs>
เออ ผู้บ่าวจนย้านสาวสีไวหาเงินเก่งโพด <laughs>
ลงทุนมื้อนี้ก็เท่าใดก็
บ่ ย้าน
บ่ได้บ่ได้จ้ะ
อะฮะ
ลงทุนมื้อนี้
ลงทุนอันนี้นะ ลงทุนล้านปลายนี่แหละ ประมาณล้านห้าแสน เอ๊ย ล้านห้าสิบพันน่ะนะ
ล้านห้าสิบพัน
เออ
โอ้
ล้านห้า
กำไรเดะสะ สาวสีไว
กำไรก็ได้อยู่ประมาณสอง สามแสนสี่แสนประมาณนี้
โอ้ สามแสนสี่แสน
ถ้าขายเบิดก็สี่แสนได้อยู่
อืม
ถ้าบ่ลดให้เขา
อืม
<laughs>
ต้องลดแม่นบ่ต้องลดแม่นบ่
มีส่วนลดอีก
เขาซื้อหลายก็ลดให้ว่าซี้นะ แถมไปนำ
อื
เจ้าสิกินหมกเผ็ดนี่ซะแล้วค่อยซื้อเลี้ยง
ม บ่
<coughs> เอา
แนว แนวอัน <laughs>
อาหมกเผ็ดเนาะค่อยสิเลี้ยงเอา
แม่น ซิมก็ได้เด้อบ่ให้
งามบ่พอใด
ชิมก็ได้
<laughs> ซิมก็ได้บักเผ็ดบ่ให้ดอก
ชิมก็ได้แล้วว่ะแนวใดก็แล้วแต่
งามบ่พอใจดีพร้อมเนาะ อ
แม่นบักพืริกยังให้ชิม
ม
หัวกระเทียมก็แล้วแต่บักนาวก็
<laughs>
<laughs>
แล้วแต่เนาะพอแต่เพิ่
แม่น
แต่ว่ามีแนวกินนำนี่เนาะ
นอยากกิน
แม่นก็มีกับข้าวโดย
กับข้าวอิหยังก็มีเนาะ
ก็มีหลายอย่าง
เออพู้ทุกคนเลย
แล้วเจ้าสิซื้อบ่
บ่
ก็คือว่าเปิดใจมานี่เนาะเอ้ยเนาะก็ยังบ่มีแบบว่า <coughs> คนพิเศษในใจเนาะ
แม่น
แต่ว่ามีคนคุยเขามีคนคุยนี่หลายบ่
หลายอยู่
หลายเนาะตอบจนสิสนั่น
โดย
อืม
หวั่นไหวพู้นแหล้วเนาะ
<chuckles> แม่น
ได้ตอบทุกคนอยู่บ่
ก็ทักมาได้ตอบเบิด
โอ
อืม
้
ตอบช่วงใดก็เอื้อย
ก็สิช่วงบ่ายบ่ายช่วงค่ำหลายกว่าเพราะ
ช่วงบ่ายช่วงค่ำ
แม่น ขายเครื่องก็บ่ค่อยได้ตอบ
อืม หลังจาก หลังจากขายเครื่องแล้วเนาะ เบิ่งนี่
แม่น โดย
อือๆๆติ้คือว่าแหละเนาะ
โอ
เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ตอบ บ่ได้ทักในช่วงขายเครื่อง
อื
บ่มีไผทักมาคือกัน
โดยๆ
ม
<chuckles> เพราะว่าบอกเพิ่นอยู่แล้วเดะว่าขายเครื่อง
โดย โอ้ แสดงว่าเพิ่นรู้เวลาเนาะ
แม่น
อีกอย่างเพิ่นก็เข้าใจ
อืม
แบบซี้ซะเออเพิ่นก็เข้าใจว่าโอ๊ยอยากเห็นคักๆเด้อถอดแว่นบัดหนึ่งถอดแว่นดู
น่าสิประมาณนั้น
<laughs>
เบิ่งเพิ่นใส่แบบนี้เพิ่นก็เป็นตารักไป่อีกแบบใด
นี่บ เด้จะให้เห็นแบบมุบแล้วถอดพร้อมหั้นนะเออ
<laughs>
<laughs>
มันลมใส่กันขี้ฝุ่นเด้
ไม่คือบ่ใส่หมวกกันน็อก
อืม
หมวกกันน็อกเวลาไปแล้วลูกค้าเว้านำมันบ่ค่อยได้ยิน
อืมเวลาเขาเจ้าฮ้อง
โอ้
แม่น
อื
แบบบางเทื่อเขา
ก็ค่อย ค่อยไปอยู่
อ๋อ แบบบางเทื่อเขาเจ้าฮ้อง แบบนี้หั้นนะ
แม่น
คือมื้อนี้นี่
โดย
เลาะไกลสุดนี่อยู่ไส
มื้อนี้น่าสิบ่ฮอดไสดอกมื้อนี้ เพราะว่าทันได้ฮอดแถวบ้าน แถวโนนยางก็น่าสิเบิด
อืมน่าสิ
โอ้
เครื่องมันยังน้อย
เบิดแล้วเนาะ
แน่
จ้าแซว
ขนาดยังแถวนี้ยังเบิดนะ คันเราขายเลาะแต่ละเทื่อก็ยังบ่ไปฮอดไส
เนาะ
<laughs>
<laughs>
มีลูกค้าประจำเดะแต่ละมื้อ
อื
เออ จั่งพอหั้นแหล้วเนาะ
ม
แม่น
มาฮอดนี่ก็เครื่องเกือบเบิดแล้ว
แม่นบางคนเขาสิสั่งทางโทรศัพท์เดะ
โดยแม่นละ
อื
โอ้
แล้วก็ไปส่งไปส่งว่าซี้หั้นนะ
ม
เครื่องมันก็เลยเบิดไวแหน่
อ๋อ แบบลูกค้าประจำแบบ
ป๊าเออๆ
มี มีหยังแหน่เขาเจ้าสั่งในมื้อนี้
ก็มีข้าวปุ้น แล้วก็ตำผักกะหล่ำว่าซี้นะ ปลาแดกอิหยัง บางคนก็สั่งซี้นหมูซี้นหยังแล้วก็ไปส่ง
โอ
แม่น
้
เอาง่ายง่ายคือลูกค้าสั่งหยังก็หาให้เบิดทุกอย่าง
อือ ๆ ๆ
แม่น
โดย ๆ
เพราะว่าตอนเช้าก็สิลงตลาดอยู่แล้วนะ เพิ่นอยากได้หยังก็เพิ่นสั่งแล้วก็เอาไปส่งให้
อื
อืมบริการถึงที่เลยเนาะ
มโดยๆๆ แม่น
จำเพาะลูกค้าจึงติดเพิ่นเดะนี่นะ
แบบว่าเอาง่ายง่ายคือเอาใจ <coughs> เอาใจลูกค้า
แม่น
โดย
มื้อนี้ก็สิฮอดประมาณ อ่า ฮอดโนนยางแล้วก็กลับเข้าบ้านแล้วก็หมด
แม่น ยังเหลือบ่หลายปานใดเดะ
เนาะ
ยังยังน้อยหนึ่งเดะเนาะ
เหลือก็ โดย
อากาศลมขนาดซื้อเป็นล้านยังเบิดไวขนาดนี้
แม่น <chuckles>
แบบหลายหลายสุดก็คือมื้อนี้นี่เอา เอามาน้อยบ่
ก็ประมาณนี้ บางมื้อก็ลดลงว่าซี้หั้นนะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นแถว อั่น ปั๊มน้ำมันฝั่งไทยเพิ่นมาส่งน้ำมัน เพิ่นก็เลยเหมาหลายแหน่นะ ก็
โอ
โอ
เลยเบิดไวแหน่
้
้ อือ ๆ ๆ ๆ
ปกติก็บางมื้อ มันแล้วแต่บางมื้อขายเครื่อง บางมื้อก็เบิดไวแบบ
อีกอีก อีกอย่างก็คือแบบสาวโสด เออ สาวโสดคนงามขายเครื่องก็เลยอุดหนุนบ่ให้เว้าเลยนะ
แม่ น ๆ ๆ
เหมาเป็นเหมาเลยแบบนี้หั้นนะ
แม่ค้างามเดะซั้นเนาะเว้าม่วนพร้อมเดะ <laughs>
เออแม่น อืม เผลอๆซื้อหลายพัดหลุดซ้ำ
เออ
อืม
<laughs> ซื้อหลายก็ตื้มบ่
<chuckles>
อืม
โดย พู้ทุกคนเลย ป๊าดโต
ก็คือ <coughs> นี่คือเปิดค่านี่กะแจนี่คือว่าปิดแล้วบ่นี่
ปิดแล้ว
โอ้ มันเป็นอันนี้บ่
แม่น รถ Yamaha มันสิดังแต๊กแต๊กหั้นนะเวลาเราจอด
โอ้
อืมอือๆโดย
โอ้ๆ ๆ ๆอ้าวโทรศัพท์คือไว้นั่นน่ะมันสิบ่เหี่ยบ่นี่
บ่ มันเป็นหม้องเก็บของไอ้นี่
โอ้ อย่าว่า อย่าว่าโตนขุมเต้นต๊อกออกหั้นนะ
บ่ บ่เคยตก
โอ้ คือว่าแล้วของมันชำนาญแล้วแน่
เพิ่นค่อยไปค่อยมาเดะ
โทรศัพท์ก็สีแดง รถก็แดงอีก
<laughs> อันนี้แหละ
เนาะ
คันว่าบ่แดงน่ะบ่มีแรงย่างว่าซั้นเด้ยเนาะ
<laughs> โดย ๆแม่น
โดย
ๆ ส่วนใหญ่หนุ่ม ๆ เพิ่นทักเข้ามานี่เป็นผู้บ่าวทางใด
หลักหลักเลยก็น่าสิเป็นคนไทย
โอ
คนลาวก็มีอยู่แต่บ่หลาย
้อือ
แต่สิเป็นคนไทยหลายกว่า
ๆ โดย
อืม
ๆ ๆ พอสิรู้อายุเพิ่นอยู่บ่ เพิ่นทักเข้ามานี่
อายุมีแต่รุ่นใหญ่เลย
<chuckles>
ใหญ่ส่ำใดสูงสุดอะ
<chuckles>
มีหกสิบสองปี
โอ้
หกสิบสองปีแล้วก็ ส่วนมากมีแต่หกสิบห้าสิบขึ้นไป
อื
แต่
ก็
ม อือๆ
มาเช้านี้มีอายุยี่สิบหกปีทักเข้ามา
อ๋อ คือว่ารุ่นน้อยคักแท้เนาะโอ้
<laughs> รุ่น รุ่นน้องบัดนี้เนาะ
ถามเพิ่นว่าเจ้ารู้เจ้าเบิ่งคลิปข้อยจบอยู่บ่ ข้อยมีลูกสามแล้ว โอ๊ย ข้อยเบิ่งคลิปเจ้าสองรอบแล้ว
โด
เออ
ย เนาะ เบิ่งอยู่ช่องใดเดะเนาะ
เนาะ
เออ
จนบอกว่าขอนำสาวหล้าน้อย
โอ
โอ
ว่ะ
้ สาวหล้าน้อย
้เออ
สาวหล้าน้อยรู้บ่
แม่น อืม
จั่งว่าเด้อ แจกให้หลายคนเดะ <laughs>
<laughs> ก็จนบ่จื่อเนาะ เออ
แม่น ๆ
หลายคนโพดก็จนบ่จื่อ
<chuckles> โดย
<laughs>
ๆ อายุหลายนี่ กะว่า ว่าถูกสเปกอยู่บ่
ก็เท่าที่คุยหลายหลายคนก็ ก็มีอยู่ บางคนเพิ่นก็แบบเป็นผู้ใหญ่แล้วหั้นนะ
อื
อืม
ม
ส่วนหลายก็ผู้ใหญ่ สิคุยกับผู้ใหญ่หลายกว่า เด็กน้อยมันความคิดมันอาจสิขัดแย้งกันนะ
โดย ๆ
เพราะว่าอายุเราก็ยัง
อืมอือ
น้อยอยู่จั่งซี้
อืม
คุยกับผู้ใหญ่เพิ่นก็
โดยๆๆ
ก็อีกแบบหนึ่งหั้นนะ
โดย ๆ ๆ ๆ
คำเว้าคำจาก็บ่คือกันเดะเนาะ
แม่นบ่คือกัน
อืม
อืม
อย่างเช่น เวลาขายของก็บ่มีไผโทรมาเนาะ
แม่น เงียบสม้อย
เพิ่น <chuckles> เพิ่นเข้าใจเดะ <laughs>
หลังจากมื้อนี้ก็เลยว่า อ้า มื้อนี้ข้อยโสดเด้อเด้อ เอ๊ย บ่มื้อนี้ข้อยว่างเด้อเด้อ
<chuckles> เออ
เออ ขายเครื่อง อ่า เบิดไวแล้ว
โดยๆ
ทักมาเลย <laughs> เนาะ
ๆ <chuckles>
ทักมาเลย
แม่น
เออ อยากทักแล้วทักมาโลด
คือแต่ละคนก็รับได้เนาะ ลูกสามก็เนาะ
ก็ ก็แม่นอยู่ เพิ่นก็ว่า เออ เบิ่งคลิปแล้วหั้นนะเบิ่งตามคลิปแล้วหั้นนะ
อืมถือว่า บ่มีปัญหาเนาะ
แม่น
ก็คือความหมายเพิ่นเข้าใจหั้นนะ
เพราะว่า
โดย
ลูกสามก็ยังงามเดะสะ เสมย <laughs>
แม่น เออ บ่มีอุปสรรคอิหยังดอกเนาะ
เออโดย
อือ
ๆ
<coughs> แต่เรา
อายุ <clears throat> อายุน้อยหลายบ่สำคัญเนาะ ขอแค่เข้าใจกัน
โดย โดย ๆ อ่า แนวใดซะ ทางเราก็
อืม โอเคเนาะ ให้เพิ่นไปขายเครื่องต่อ
แม่น เว้าหลายยาวเยิดสิได้เอาเงินไปจ่ายเพิ่นเดะนี่
แม่นๆ
เออ
<chuckles> กำลังว่าสิติดหนี้
<laughs> แต่ละปี หลังปีใหม่จะมาจ่าย <laughs> เด้อ
บางคนเพิ่นเว้าว่า
ฮะ
คือแต่งตัวคือผู้ชาย
<laughs>
เพิ่นว่าย้าน <laughs>
แม่นอยู่เนาะ เบิ่งเบิ่ง สะ เอ่อ เบิ่งเพิ่น เบิ่งเสมยเพิ่นแต่งตัวน่ะเนาะ สไตล์
ดีแล้ว
มัน
เวลาขายเครื่องเขาเจ้าจั่งย้านเด้ โจรจั่งบ่ลัดเด้ซะ
<laughs>
เออ คันเป็นผู้ คือผู้หญิงนะเขาเจ้าสิลัดเด้
ออกแนว
อันนี้
แนวแบบลุย ๆ เนาะเออ
แม่นมันแดดเนาะ สิมาแต่งตัวปานนั้นก็มันบ่ได้นะ โลกพร้อม
ขนาดตากแดดทุกมื้อผิวพรรณยังงามแบบนี้หน้าตาหั้นนะ
โดย แม่น
คือเราจักสิส่ำใด
<laughs>
<laughs> อ่า ทางเราก็สิเว้าระยะห่างเนาะ สิได้ขอตัวอ่า
โดย ๆ
ปิดคลิป มื้อหน้ามื้อในสิอัปเดต อ่า ให้หนุ่มๆเบิ่งเก่า
โดยๆ
แต่คือเฟซ LINE ก็คือว่าพร้อมแจกคือเก่าเนาะ โดย ๆอ่ะสบายดีเด้
โดยๆอาสบายด
อ โดี ย